ท่ามกลางหมู่แมกไม้ คือ BaanRai ของลุงชด อาหารมีไม่อด เพราะลุงชดแกขยัน ปลูกพืชพริกถั่วงา คอยรักษาอยู่ทุกวัน ชีวิตของลุงนั้น ลำบากกายไม่ทุกข์ใจ กระท่อมสะอาดตา กอไผ่หนา รายล้อมไว้ ลมพัดต้องยอดไผ่ สะบัดใบ ลำไหวเอน ลำไผ่ไม้เสียดสอด ฟังแอดออด เพราะใช่เล่น ลมไกว ลำไผ่เอน เหมือนกับมีดนตรีฟัง ลุงชดเลี้ยงสัตว์ไว้ สร้างคอกไก่ไว้หนึ่งหลัง รุ่งเช้าลุงชดฟัง ไก่ขันดัง บอกเวลา กระท่อมมีหับเผย ลมเจ้าเอ๋ยพัดเย็นหนา ยามเช้าเปิดออกมา สนธยาปิดหับลง ลุงชดรู้ประหยัด ไม่ติดขัดสิ่งประสงค์ ความคิดลุงมั่นคง ไม่พะวงความสบาย สมุดและกระดาษ วางแผนวาดการใช้จ่าย ลุงคิดไม่เว้นวาย ยึดหลักไว้ความพอเพียง เมื่อลูกลุงเกิดมา รายได้หาก็พอเลี้ยง กินอยู่อย่างพอเพียง ลูกชาวไร่ไม่ลำเค็ญ คนอยากรวยทางลัด ล้วนติดขัด ลุงเคยเห็น ชีวิตต้องลำเค็ญ สะดุดไปไม่ดีพอ BaanRai ของลุงชด ที่ปรากฏแก่ตาหนอ อยู่กินอย่างเพียงพอ ความสุขรออยู่ทั่วไป เด็กเอ๋ยควรประหยัด รู้จักจัดวางแผนไว้ ชีวิตเจ้าจะได้สุขสดใส เช่นลุงเอ๋ย
ได้ชมได้ฟังกันไปแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าในการ์ตูนเรื่องบ้านไร่ลุงชดมีคำที่ออกเสียงตัวสะกดตรงตามมาตราแม่กดกี่คำและควรที่จะกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนไปวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ